นี่หอยเม่นตัวใหญ่เหมือนกัน ไม่ไงพอแล้วฮะก็แหย่แค่คอดีวะ
ดวงตาลเบสัตหีบเรามาเข้าสู่ย่านบริเวณนี้แล้ว กะเพราก็น่ากินนะครับเรามาทะเลแต่เรากินกะเพราก็อร่อยกินตามใจอยากครับ แซลมอน อ๋อขึ้นอยู่กับไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ จะมีช้อนไหม นี่เลย วันนี้เราได้พักวิวห้องลมบก จะอยู่ตรงฝั่งติดถนนนะครับ มองไปก็จะเจอวัด หลวงพ่ออี และไปรษณีย์ตรงนี้ อร่อย
ถ้าเต็มรอบนี้เราจะปิดเลยนะครับปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะขายรอบต่อไปนะครับ แล้วไม่ให้ตกเที่ยวเรือนะครับไปรอด้านนู้นได้เลย
เล่นหัวเกาะตรงนั้นได้จะเป็นหาดทราย
อ๋อใช่ไหมครับ
ตรงเนี้ยไอ้ที่ดำๆเนี่ยพอน้ำลงมันจะเป็น
ที่ลงท่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เดินสะพานมา
นี่ลูกเรือจะมาลงตรงนี้เราก็เดินเทียบสะพานเลยนะ
เป็นสะพานไม้ที่เขาถ่ายรูปกัน
ควรไปไหนก่อนครับ
ก็จะถ่ายรูปตรงเนี้ย
ทางขึ้นก่อน
ถ้าช่วงนี้นะถ้าน้ำขึ้นอยู่มันจะมีถ้ำอยู่ตรงเนี้ย พอน้ำลงมันจะแห้ง
โซนปะการัง
มีเรือกระจกจะวิ่งไหมวันนี้
ไม่มีครับ
อ๋อนี่ไง
น้ำมันลงอะวิ่งไปแล้วมันแตก
ตามลง
มาแล้ว
จุดชมวิวก็ตรงนู้นเลย
เดินขึ้นเขาไปประมาณ800 เมตรนะครับแต่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง
อ่า
มันเป็นทางธรรมชาติมันมีเชือกมันพอดีมันไม่ใช่บันไดอะ
อ๋อโอเคครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปลงตรงนี้ขึ้นตรงนี้เนี่ยแผนที่อะ
เกือบจะหมดเรี่ยวแรงแต่ยังดีที่มีเธอ จะลงใจให้ชุ่มเย็นกลับมามี
นี่หอยเม่นตัวใหญ่เหมือนกัน
นี่ปลาสีสีลูกนี่ปลา
พลังอยู่เสมอ
น้ำใสอีกประมาณนึงเลยนะครับ
เมื่อเธอมายืนอยู่ในใจไกลแค่ไหนก็เหมือนอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวถ้าแดดออกนี่จะใสกว่านี้อีก
หัวใจที่อ่อนแรงกลับร่าเริงและมีกำลังเหมือนปลาในน้ำจึงทำให้มีชีวิตดำเนินไปคืนสู่พลังใหม่ว่ายตามสายธาราที่ตั้งใจ
ระวังลื่นนะลูกเหยียบพื้น
ช่ำเย็นอย่างนี้อยู่ที่ไหนก็รู้สึกดีสุขกายสบายใจเมื่อยืนอยู่เคียงข้างเธอเธอคือฟ้าหลังฝนที่สดใสแห่งห้วงเวลานี้หลังฝนโปรยปลายหัวใจช่ำเย็นเป็นวันดีๆในทุกที่แห่งหนใดรู้ไว้มีเราอยู่ในใจกันและกันเธอคือเหตุผลของชีวิตมีความหมาย อาจจะมีบางเวลาบนท้องฟ้ามันหมอกควัน หมดหวังแสงริบหรี่ไม่เห็นทาง เธอคือฟ้าหลังฝนที่สว่างส่องหนทางได้เห็นอีกครั้ง
เห็นแต่น้อง สีไม่เห็น
ชีวิตนี้ไม่หวาดหวั่นให้ทุกวันนั้น
อืม เราดูแค่น้อง
มีความหมายเธอมาฉโลมใจให้ช่ำเย็น
ค่อยๆเห็น โอ้เราเห็นโลกภายนอกแล้ว
กลับมามีชีวิตชีวาใหม่
โลกภายนอกนี่สวยจริงๆ
ฮะ
ไปเปลี่ยนเป็นแบบแสง
ระวังนะเออ สว่างสว่างเลยทีนี้ แจ๋วเลย
แต่แค่ปล่อย หายใจทางปากปกติช้าๆ เออไป ถ้าตรงไหนเรายืนไม่ได้แล้วก็ลอยตัวเอา
ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลยครับ
เกือบจะหมดเรี่ยวแรงก็ยังดีที่มีเธอ จะลงใจให้ชุ่มเย็นกลับมามีพลังอยู่เสมอ มีเธอมายืนอยู่ในใจไกลแค่ไหนก็เหมือนอยู่ใกล้กัน หัวใจที่อ่อนแรงกลับร่าเริงและมีกำลังเหมือนปลาในน้ำจึงทำให้มีชีวิตดำเนินไป คืนสู่พลังใหม่ว่ายตามสายธาราที่ตั้งใจ ช่างเย็นอย่างนี้อยู่ที่ไหนก็รู้สึกดีสุขกายสบายใจเมื่อยืนอยู่เคียงข้างเธอ เธอคือฟ้าหลังฝนที่สดใสแห่งห้วงเวลานี้หลังฝนโปรยปลายรถใจช่ำเย็นเป็นวันดีๆในทุกที่แห่งหนใดรู้ไว้มีเราอยู่ในใจกันและกันเธอคือเหตุผลของชีวิตมีความหมาย อาจจะมีบางเวลาบนท้องฟ้ามันหมอกควัน หมดหวังแสงริบหรี่ไม่เห็นทาง เธอคือฟ้าหลังฝนที่สว่างส่องหนทางได้เห็นอีกครั้ง ชีวิตนี้ไม่หวาดหวั่นให้ทุกวันนั้นมีความหมาย เธอมาฉโลมใจให้ช่ำเย็น
ถึงเวลากินข้าวหิวกันหรือยัง ยังเพลินกับการถ่ายรูปอยู่นะครับ
กลับมามีชีวิตชีวาใหม่
เดี๋ยวกินข้าวกัน
ฉันกับเธออยู่เคียงข้างจะไปกลัวอะไรเราคือความหวังในวันที่มืดมน ดูแลกันและกันตลอดไป
นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะรอเรือประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็จะมีอีกเที่ยวหนึ่ง
เธอคือฟ้าหลังฝนที่สดใสแห่งห้วงเวลานี้หลังฝนโปรยปลายรถใจช่ำเย็นเป็นวันดีๆในทุกที่แห่งหนใดรู้ไว้มีเราอยู่ในใจกันและกันเธอคือเหตุผลของชีวิตมีความหมาย